กรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยออกวิธี
อืม
แนะวิธีเช่าเหมารถโดยสารสาธารณะในการเดินทางเช่ายังไงเหมายังไงให้ปลอดภัย
ครับ อืม
นะคะคุณเสกสมอัครพันธ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและโฆษกกรมการขนส่งทางบก
ครับ
ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าในช่วงนี้มีประชาชนเดินทางไปทำบุญหรือว่าเดินทางออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นการเช่าเหมารถโดยสารสาธารณะเป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้สำหรับการเดินทางเป็นหมู่คณะเพื่อให้สามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วและถึงที่หมายพร้อมเพรียงกัน
ครับ
กรมการขนส่งทางบกก็แนะนำสำหรับการเลือกรถเช่าเหมาให้มีความเหมาะสมและปลอดภัยอันนี้สำหรับกรณีคนที่เดินทางไปทำบุญช่วงนี้นะ
พร้อมๆกันหลายๆคน
ค่ะก็คือแนะมาบอกว่า ถ้าหากว่าผู้ประกอบการประชาชนนะคะ ก็ควรที่จะเลือกใช้บริการจากผู้ประกอบการขนส่งที่ได้มาตรฐาน
อืม
อันนี้เนี่ย คุณเสกสมอาจจะพูดในแง่มุมของการเช่าเหมา
ให้วิธีไหม อา
เป็นหมู่คณะเพื่อที่จะไปทำบุญแต่ทีนี้เนี่ยมันสามารถเอามา
ครับ
adapt ใช้กับ
อา
การโดยสารกรณีที่หากว่าเดินทางโดยลำพังอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็คือหนึ่งยังไงก็ตามต้องดูเรื่องของมาตรฐานของบริษัทที่มาให้บริการด้วยนะคะว่า
อา ครับผม
ผู้ประกอบการขนส่งเขามีมาตรฐานหรือเปล่า รถโดยสารสาธารณะมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ตรวจสภาพรถหรือเปล่าภาษีจ่ายถูกต้องตรงตามเวลาหรือเปล่ามีการทำประกันภัยตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
อืม ครับ
รวมถึงเขามีการตรวจสภาพความพร้อมของรถและพนักงานขับรถเพื่อความปลอดภัยที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดหรือไม่
อืม
คือหลักๆเลยก็แนะบอกว่าต้องวางแผนการเดินทางอย่างเหมาะสม
อา
หลีกเลี่ยงการเดินทางในเวลากลางคืน
ครับ
แล้วก็เลือกใช้รถที่มีความเหมาะสมกับจำนวนผู้โดยสารและสภาพเส้นทางอย่างเช่น
อา หากต้องเดินทางนะครับในเส้นทางที่มีความโค้งความชันต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้ใช้รถที่แบบเป็นลักษณะของชั้นเดียวรถทัวร์ก็อาจจะเป็นรถทัวร์ชั้นเดียวนะครับ
ค่ะ มันจะได้ไม่โคลงเวลาโค้งเนาะ
ใช่ คือบางคนไงบางทีอะพี่ไปกันหมู่คณะชั้นล่างเนี่ยอาจจะมีทำกิจกรรมตั้งวงกัน
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนเนี่ยอาจจะนอนหลับกันอะไรเงี้ยเขาแนะนำเลยว่าถ้าเป็นทางชันทางโค้งเนี่ยไปชั้นเดียวไปเลยนะครับผมและสำคัญสุดเนี่ยควรเลือกใช้บริการจากผู้ประกอบการขนส่งที่ไม่มีประวัติที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมาก่อน
ค่ะ นั่นแปลว่าเขาขับรถระวังเขาถึงไม่เคยมีประวัติว่าเคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงนะ
ใช่ ครับผม
ส่วนตัวรถสภาพตัวรถต้องมีความสมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอกระบบเบรกต้องสมบูรณ์สภาพยางต้องดีล้อต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานมีการติดตั้ง
อา
GPS tracking
อา
และอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดนิรภัย
ครับ
ต้องติดตั้งครบทุกที่นั่งและสามารถใช้งานได้ด้วยนะไม่ใช่มีอย่างเดียวแล้วล็อกไม่ได้
ซึ่ง หลอกๆไว้ก็ไม่ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยต้องฝากคนที่เขาเรียกว่าผู้ประกอบการต้องสอดส่องแล้วก็ดูแล้วก็คนขับรถก็ต้องตรวจทุกอย่างเนาะเออ
ค่ะ ใช่ นะคะรวมถึง เรื่องของการดัดแปลงจำนวนที่นั่งอย่าหาทำนะ
โอ้
รถตู้เนี่ยเขาบังคับให้นั่งแค่11ก็อย่าไปดัดแปลงให้มันได้20 ไป
11 15 โอ้ย20 เลยเหรอ
ออกลูกออกหลานกันอยู่ในรถ
<laughs> เออ
โอ้ย 25ยังมีเลย
พี่รถตู้นะ
จริงลงมาโอ้โหแบบเอ๊ะ
เออ
ไป
น่าจะอัดกันเกินไปไม่ดีไม่ดีครับผมเอาตามเกณฑ์
ออกลูกออกหลานกันในรถเหรอ
ตามเกณฑ์ดีกว่า
ตำแหน่งการติดตั้งที่นั่งต้องไม่กีดขวางประตูฉุกเฉินถังดับเพลิงค้อนทุบกระจกต้องมีในรถและต้องมีมาตรการในการกำกับดูแลพนักงานขับรถให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบและปลอดภัยนะคะอันนี้สำหรับตัวรถนะส่วนพนักงานขับรถแน่นอนแหละคุณต้องมีใบอนุญาตขับรถที่ถูกต้อง
ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ
ก่อนออกเดินทางคุณต้องศึกษาเส้นทางพักผ่อนให้เพียงพอไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีพฤติกรรมที่เสพสารเสพติดไม่มีพฤติกรรมที่เข้าข่าย
อืม ครับ
เขาเรียกว่า
จิตประสาทอะเนาะ
แบบ
ยังไงเดี๋ยวนี้จะยกตัวอย่างยังไงดี
<laughs>
ก็คือเอาเป็นคนปกติแหละ
เป็นคนปกติ
เออถ้าแปลกๆก็อย่าไปทำอาชีพนี้ซะ
ใช่นะคะ
เออ
ส่วนในเรื่องของการขับขี่ก็อย่าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ครับ
ห้ามขับรถเกินชั่วโมงการทำงานที่กฎหมายกำหนด
อ่าไม่ไหวก็พักผ่อนซะ
ถ้าหากว่าเส้นทางไกลต้องเปลี่ยนคนขับนะ
ครับ
คือต้อง ขับติดต่อกันไม่เกิน4ชั่วโมง
ครับผมถ้า 4 ชั่วโมงอะพี่
แล้ว ต้องหยุดพัก รถไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยขับต่อนะ
อืม ครับผมแล้วก็รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับกล่าวเพิ่มเติมนะครับในส่วนของผู้โดยสารขอเน้นว่าในขณะการเดินทางเนี่ยต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดระยะเวลานะครับเพื่อป้องกันตนเองจากการบาดเจ็บรุนแรงหรืออาจเกิดการเสียชีวิตหากเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยอันนี้คุณต้องป้องกันตัวเองด้วย
ค่ะ อืม
นอกเหนือจากนี้แล้วผู้โดยสารครับควรหมั่นสังเกตพฤติกรรมครับคนขับรถให้ดีอากับกิริยาต่างๆเช่นอะไรมีสับประโงกไหมอันนี้เนี่ยต้องรีบสะกิดกันนะครับผม
อืม ใช่
มีอาการง่วงไหมหรือแอบมีแบบว่ากงเหล้าหรือเปล่าอันนี้คุณต้องสังเกตเอาเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องสังเกตว่าเขาจะแอบใช้สารเสพติดหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องช่วยกันดูนะครับในขณะ
ค่ะ แล้วก็ดูเรื่องของ
เดินทาง
การขับรถด้วยว่าขับรถเร็วผิดปกติหรือเปล่าแช่ขวาตลอดเวลาเนี้ยไม่ได้นะ
ความเร็วเนาะ อ่า แล้วใช้ความเร็วเกินก็ด้วยพี่
ใช่ไม่เคารพกฎจราจรบีบแตรตลอดเวลาไล่
เออ
จี้บี้ตลอดทางไม่ได้นะคะถ้าหากว่าพบเห็นแจ้งเลยค่ะ
โอ้โหไม่ไหวอันนี้ ครับ
แจ้งที่สายด่วนกรมการขนส่งทางบกโทร1584เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคน
ครับ
ไม่ใช่ว่าขึ้นรถไปได้แล้วก็หลับได้หลับดีหลับตลอดทางช่วยกันดูเนาะ
เอ อ บางคนคุมโปรงเลยอย่างนี้นะครับช่วยกันดูหน่อยแล้วกันอันนี้ฝากไว้ครับผม
<laughs> ช่วยกันดูช่วยกันดู ใช่ค่ะ